สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาส่งยางให้กับลูกค้านะครับ เป็นยางสูตร3นะครับ เป็นยางสั้นนะครับ ใช้ยิงในท่าทับแก้มนะครับ ตัวนี้ยางสั้นที่ผมมีขายถือว่าแรงที่สุดแล้วนะ ก็แข็งแข็งด้วยนะ คือใครที่อยากลองเนี่ยผม ให้สั่งไป 5 คู่ก่อนนะครับผมถ้าใช้งานดีหรือว่ายังไงค่อยสั่งอีกนะครับ อย่าเพิ่งสั่ง 10 คู่นะฮะอันนี้คือการแนะนำนะฮะเพราะว่า มันแข็งนะครับผมคือ คุณไปลองยางก่อนสั่งไปสัก5คู่ก่อนเพราะว่าขั้นต่ำ ยางสูตร3เนี่ยผมขาย5คู่นะครับ ก็จะขาย5คู่10คู่ หรือว่าจะสั่งมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าถ้าไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยแนะนำ5คู่ไปก่อนเนาะนะครับ เพราะว่าเอาไปลองยิงเล่นดูก่อนนะครับบางทีอาจจะไม่สนุกก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันแข็งนะครับ แต่ว่าความแรงเนี่ยถือว่าแรงจัดเลยนะครับแรงแบบ แรงมากนะครับมันขึ้นอยู่กับคุณว่าจะยืดได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ความแรงมันแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับคนที่ยิงเนี่ยจะยืดได้ไหมนะครับถ้ายืดได้นะครับแน่นอนครับแรงแน่นอนนะครับผม ก็ผมลองยิง ที่ผมลองเล่นๆนะก็อย่าไปทำตามแล้วกันลูกมะพร้าวนะครับลูกมะพร้าวที่ ยังไม่ได้ปอกเปลือกนะฮะ ยิงทะลุเปลือกไปถึง กะลาด้านในนะครับผมแตกนะครับกะลาแตกนะครับ แต่ว่าไม่ทะลุนะไม่ถึงขนาดแรงถึงขนาดทะลุลูกมะพร้าวนะครับไม่ถึงขนาดนั้นแน่นอนนะครับ แต่ว่ามะพร้าวลูกใหญ่นะครับผมมะพร้าวสดนะครับ ยิงไม่ใช่อ่อนนะแบบกำลังกินแล้วนะครับผม ก็ยิงจากเปลือกทะลุไปถึงกะลานะครับลองดูได้นะครับผมแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ คนยิงนะฮะว่าจะยืดได้ไหมถ้ายืดได้ยิงได้ความแรงมีแน่นอนนะครับผมตัวนี้มีแน่นอนนะครับ คือไม่ตัด ยางที่ ยิงแรงกว่านี้แล้วเพราะว่า ถ้ามากไปกว่านี้ผมว่า น้อยคนแล้วนะครับที่จะยิงได้นะครับน้อยคนที่จะยืดได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือ ก็ยังน้อยอยู่นะสำหรับตัวผมแล้วผมยิงได้ยืดได้แต่ว่าถ้าจะง้างเล็งเป้าในระยะไกลๆเพื่อความแม่นยำเนี่ย ตัวเนี้ยทำได้ยากนะครับผมเพราะว่ายางมันแข็งมือเราจะสั่นนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับทักมานะครับผมเพจ Slingshot TH นะครับผมยางสูตร3จำหน่ายขั้นต่ำ5คู่นะครับผมเอาไปลองเล่นกันได้นะครับผมโอเคครับผม